แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์และพราหมณ์ทั้งแปดเมือง เพื่อนำไปสักการะบูชาที่แคว้นของตน โดยสร้างสถูปเป็นที่ประดิษฐานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุดังนี้ หนึ่ง พระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงสร้างที่กรุงราชคฤห์ สอง กษัตริย์ลิชวี ทรงสร้างที่เมืองเวสาลี สาม กษัตริย์สากยะ ทรงสร้างที่กรุงกบิลพัส สี่ กษัตริย์โมริยะ ทรงสร้างที่เมืองอัลกัปปะนคร ห้า กษัตริย์โกริยะ ทรงสร้างที่รามคาม หก กษัตริย์มัลละ ทรงสร้างที่นครปาวา เจ็ด กษัตริย์มัลละกุสินารา ทรงสร้างที่นครกุสินารา แปด มหาพราหมณ์ สร้างที่เมืองเวททีปกะนคร ส่วนโทนพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนานตวงพระบรมสารีริกธาตุที่นครกุสินารา เรียกกันว่า ตุมพสถูปหรือตุมพเจดีย์ หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วสามเดือน พระมหากัสสปะเป็นผู้นำคณะภิกษุสงฆ์ กระทำสังคายนาพระธรรมวินัย ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา ข้างเขาเวภาระบรรพต ใกล้กรุงราชคฤห์ มีพระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ การทำปฐมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนั้น เจ็ดเดือนจึงแล้วเสร็จ